แต่สำหรับโครงการอาสาปั้นก้อนดินเป็นก้อนบุญ กลับแฝงไปด้วยกุศโลบายที่หลากหลายค่ะ ทั้งผู้สร้างและผู้รับไปจนถึงพระพุทธศาสนา กิจกรรมสร้างกุฏิอาคันตุกะสงฆ์กิจกรรมที่กลุ่มจิตอาสาในนามรอยยิ้มบ้านดิน และกลุ่มกล้าทำดี ได้ร่วมกันสร้างกุฏิดินขึ้น เพื่อมอบให้วัดทุ่งแฝกอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี กิจกรรมที่เด็กและเยาวชนได้สัมผัสใกล้ชิดกับศาสนา ได้ทำเพื่อประโยชน์สาธารณะ นี่แหละค่ะ วิถีพลเมืองไทยของเราในวันนี้ ติดตามกับคุณภัทรา ชวนชมค่ะ
กลุ่มจิตอาสากำลังช่วยกันเตรียมดินเพื่อสร้างกุฏิดินในวัดทุ่งแฝก อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ตามโครงการอาสาปั้นก้อนดินเป็นก้อนบุญ สร้างกุฏิอาคันตุกะสงฆ์ อันเป็นความร่วมมือกันระหว่างกลุ่มรอยยิ้มบ้านดิน และกลุ่มกล้าทำดี ด้วยเจตนาที่จะสร้างกุฏิดินนี้ เป็นกุฏิอาคันตุกะสงฆ์ ซึ่งหมายถึงกุฏิที่จะรองรับพระภิกษุสงฆ์ที่เดินทางมาประกอบศาสนกิจที่วัดแห่งนี้ ที่มาของการสร้างกุฏิดินครั้งนี้ เนื่องจากมีพระภิกษุสงฆ์เดินทางมาประกอบศาสนกิจ และปฏิบัติธรรมที่วัดทุ่งแฝกอย่างสม่ำเสมอ แต่มีที่พักสงฆ์ไม่เพียงพอ จึงทำให้เกิดความยากลำบาก ดังนั้นหากกุฏิดินนี้เสร็จสมบูรณ์ ก็จะเป็นที่กันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดี ทั้งยังเป็นสถานที่จัดกิจกรรมของคนในชุมชนได้ด้วย เพราะวัดทุ่งแฝก ถือเป็นศูนย์กลางของชุมชน และเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้เด็กและเยาวชนอีกด้วย
อยากทำกุฏิดินมานานแล้วแหละเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการสร้างวัดเนี่ย แต่ละศาลาแต่ละหลังเนี่ยมันเป็นล้านมันสิ้นเปลืองมากแล้วก็มีคิดว่าอยากลองสร้างที่มัน ถูกๆแล้วก็มีประโยชน์คุณค่ามากกว่า ก็ลองดูว่ามันเป็นยังไง แล้วพอสร้างกลุ่มกล้าทำดีขึ้นมาแล้วก็ได้กิจกรรมนี้ขึ้นมาได้อาจารย์เดชาก็เอาจิตอาสาเนี่ย มาทำให้ในวันนี้แหละ กุฏินี้เป็นกุฏิอาคันตุกสงฆ์ก็ให้พระสงฆ์ที่ท่านได้มาทำสังกรรมเนี่ยมาอยู่ปริวาสหรือออกพานเนี่ยหรือว่าเกี่ยวกับสังกรรมพวกปริโมกข์เนี่ย เวลาท่านมาอยู่แล้วเนี่ยท่านก็จะมารออยู่รอบๆโบสถ์ ซึ่งอยู่แล้วก็น่าสงสารท่านบางทีก็ฝนตก แดดส่องก็น่าสงสารก็เลยอยาก คิดมานานหลายปีแล้วว่าอยากทำสักหลังหนึ่งให้ท่านพอได้พัก ก็เลยดำริว่าจะสร้างเป็นกุฏิสงฆ์ คณะสงฆ์ บ้านดินแล้วก็เป็นระบบโซลาร์เซลล์ ที่สามารถใช้ไฟฟ้าได้ตัวเองโดยใช้แผงเดียวแล้วก็แบตเตอรี่ลูกเดียวในการทำไฟฟ้าทั้งหลัง
คือกุฏิดินหลังเนี่ย ก็มีข้อดีคือต้นทุนในการทำเนี่ยจะถูกลงกว่ากุฏิที่เป็นปูน เพราะว่าเราใช้แรงของศรัทธาของจิตอาสาเป็นหลักในการทำแต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานปูนเนี่ยเราไม่สามารถใช้กิจกรรมพวกนี้จากอาสาโดยทั่วไปได้เพราะว่าตอนหนึ่งจะต้องมีทักษะ ส่วนใหญ่ก็จะต้อง จ้างใช่ไหมครับจ้างช่างมาทำอันนี้เราก็จะจ้างเพียงบางส่วนที่ช่างที่เราไม่สามารถทำได้อย่างเช่นหลังคาโครงสร้างอะไรต่างๆแต่ว่าตัวผนังดินตัวทำพื้นอะไรต่างๆซึ่งเราทำได้เราก็จะพาอาสามาทำครับนี่คือข้อดีของมันแล้วก็ในเรื่องของความเย็นความเป็นธรรมชาติกุฏิดินจะมีความเป็นธรรมชาติที่สูงกว่าดีกว่า
กุฏิดินหลังนี้คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์ภายใน 3 ปี มีขนาดกว้าง 6 เมตร ยาว 10 เมตร โดยมีต้นทุนการก่อสร้างอยู่ที่หลักแสนบาท และเป็นงบประมาณที่ต้องจับจ่ายจัดสรรเพื่อสร้างตัวเรือนของกุฏิโดยเฉพาะ เนื่องจากงานภายในไม่มีการตกแต่งมากมาย และยังใช้ระบบโซลาร์เซลล์ ซึ่งใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ ที่จะช่วยประหยัดพลังงานได้อีกทางหนึ่งด้วย แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นที่มากกว่างบประมาณอันเป็นตัวเงินแล้ว กุฏิดินยังเป็นศูนย์รวมของต้นทุนทางสังคม เพราะก่อเกิดประโยชน์ต่อวัดทุ่งแฝกแล้ว กิจกรรมนี้ยังเป็นศูนย์กลางของความร่วมมือที่เป็นกุศโลบายให้เด็กและเยาวชน ได้รู้จักเรียนรู้และฝึกฝนกับคำว่าจิตสาธารณะ และต่างก็บอกเล่าเป็นเสียงเดียวกันว่า การสละแรงกายแรงใจมาช่วยกันสร้างกุฏิดิน ยังเป็นการสร้างบุญร่วมกันด้วย
ก็เหมือนกับเป็นที่พักให้สงฆ์ได้พักเหมือนแบบไม่เวลาท่านไม่มีร่มไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาวัดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ทำเป็นที่พักให้ท่านแล้วก็ เห็นเด็กๆเขามาร่วมกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนปลูกฝังให้เด็กรู้จักการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมแล้วก็ให้เขาเหมือนได้มี กิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดี <chuckles> ถ้ามีกิจกรรมอย่างเงี้ยแล้ว เปิดโอกาสให้คนหรือว่าผู้ที่สนใจอย่างเงี้ยค่ะมาร่วมกิจกรรมร่วมทำร่วมกันเนี่ยคือเด็ก ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยจะได้ใช้เวลาร่วมกันแล้วก็ ทำให้เขามีจิตที่อยากจะช่วยเหลือสังคมแล้วก็ได้ทำความรู้จักกันเปิดใจให้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากยิ่งขึ้นแล้วก็ เป็นการ เราได้ประโยชน์ทั้งสานสัมพันธ์ในครอบครัวส่วนรวมแล้วก็ ปลูกฝังให้เขาแบบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมถึงช่วยเหลือวัดยิ่งเข้ามาในวัดแล้วคือแบบมันจะ ทำให้เขาแบบมีจิตเหมือนอยากจะทำอะไรที่เป็นกุศลทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะร่วมกัน
คือจริงๆแล้วส่วนตัวผมมองว่าเป็นการเที่ยวเป็นการท่องเที่ยวแต่ว่าเที่ยวเราเที่ยวในเชิงสร้างสรรค์ก็คือเที่ยวมา เป็นการพัฒนาชุมชนไปในตัวด้วยอย่างวันนี้มาก็คือเป็นเรื่องของการสร้าง กุฏิพระ นะครับกุฏิพระก็คือเป็นถือว่าเป็น ศาสนสถานในวัดให้วัดได้ใช้ประโยชน์ แล้วเราก็มาเป็นจิตอาสากัน คือผมมองว่าเมืองไทยเรายังมี กิจกรรมที่เป็นจิตอาสาหรือว่าเป็นจิตสาธารณะอะไรพวกนี้ยังน้อย อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้เยอะๆครับ เป็นการใช้ประโยชน์ จากสถานที่สิ่งที่เราสร้าง มีการใช้ประโยชน์ได้จริง ก็คือหลังจากนี้แล้วเนี่ยกุฏิหลังนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น อาคารที่พักของสงฆ์ นะครับ ก็คือมีการใช้ประโยชน์จริง ซึ่งประโยชน์ที่ได้ก็คือนอกจากสงฆ์ได้ใช้ประโยชน์จริงแล้ว ต้นทุนในการผลิต จะถือว่าถูกกว่าที่เราจะต้องมีการออกแบบเป็นปูนเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้ใช้วัสดุธรรมชาติด้วย
กลุ่มรอยยิ้มบ้านดิน ในฐานะผู้ขับเคลื่อนโครงการปั้นก้อนดินเป็นก้อนบุญ สร้างกุฏิอาคันตุกะสงฆ์ เล่าถึงแรงบันดาลใจที่จะขับเคลื่อนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ และพร้อมจะทำกิจกรรมในลักษณะนี้ต่อไป โดยไม่เพียงจะสานต่อตามปรัชญาการก่อตั้งกลุ่ม ที่เดินหน้ามามากกว่า 10 ปี แต่กิจกรรมที่ว่านี้ยังสร้างรอยยิ้ม สร้างมิตรภาพ ระหว่างผู้จัด ผู้เข้าร่วม และผู้รับ นี่คือความภาคภูมิใจที่ค้ำจุนจิตใจและร่างกาย ให้พึงกระทำแบบไม่หยุดยั้ง
เพราะว่าเราได้ชื่อว่ารอยยิ้มบ้านดินเราก็แค่ขอแค่รอยยิ้มแม้ว่าวันนี้เราอาจจะไปให้ความรู้กับใครก็ได้ที่ไหนก็ได้แต่เขาไม่ต้องตอบแทนเราครับเราอยากให้เขาเนี่ย ไปทำความดีหรือไปทำสิ่งที่ถือว่าดีแล้วกันเนาะสิ่งที่ทำแล้วมีประโยชน์ต่อชุมชนต่อสังคมต่อตัวเขาเองต่อคนที่อยู่ใกล้เคียงเขา อย่างน้อยขออย่างน้อยว่ามีโอกาสทำสักกับคนสัก3คน แล้วถ้าเกิดว่าคน3คนนั้นอยากจะตอบแทนคนที่ไปทำให้อีกเนี่ยเราก็อยากให้เขาขอกันว่าไปทำต่อให้กับคนอื่นได้ไหมนี่เป็นการตอบแทนเราแล้วครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าคน3คนทำความดีต่อๆกันไปคือแล้วก็ไปบอกอีก3คนให้ทำดีเพื่อเป็นการตอบแทน1คนที่ไปบอกเขาหรือว่าพาเขาทำสิ่งดีๆผมเชื่อว่ามันจะเป็นลักษณะของทฤษฎีของการส่งต่อความดี
กลุ่มจิตอาสาในนามรอยยิ้มบ้านดิน และกลุ่มกล้าทำดี คือพลเมืองไทยที่ควรค่าแก่การยกย่อง ในฐานะกลุ่มผู้สร้างประโยชน์ให้แก่สาธารณะ และยกย่องในฐานะกลุ่มผู้ทำคุณประโยชน์แก่ศาสนา ซึ่งไม่เพียงแค่รู้ในหน้าที่ของตัวเอง และรู้ที่จะพึงปฏิบัติหน้าที่ แต่ยังเป็นผู้ต่อยอด สานต่อให้บุคคล หรือกลุ่มบุคคลอื่น ให้ร่วมลงไม้ลงมือ สร้างคุณค่าแก่การเรียนรู้ในหน้าที่ของตัวเองและต่อยอดสร้างประโยชน์นั้นแก่ผู้อื่น นี่แหละค่ะ พลเมืองไทยของเรา